สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นเค้กวุ้นสักก้อนต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ เตรียมแม่พิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับเค้กก้อนนั้น จากนั้นเราจะมาจัดว่าควรเทวุ้นอะไรก่อนหลัง นั่นหมายความว่าไงคะ หมายความว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ในตำแหน่งที่หยิบจับได้ และต้องคิดไว้ก่อนแล้วว่าจะลงสีอะไรก่อนหลัง ตัวอย่างเช่นปลาคาร์ฟนะคะ พี่ตุ๊กก็จะใช้วุ้นกะทิเทไปก่อน แล้วก็ใช้วุ้นใส่สีส้มเนี่ยมาบีบนิดนึง แล้วก็สีน้ำตาลบีบนิดนึง เท่านี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟแล้วค่ะ เมื่อเราเทวุ้นทุกอย่างแล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ สักชั่วโมงหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ ก็แช่ในช่องฟิตได้เลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวแล้วเรามาแกะแม่พิมพ์ต่างๆให้เรียบร้อย พร้อมประกอบเป็นเค้ก เวลาแกะแม่พิมพ์นะคะ จะต้องรู้ว่าแม่พิมพ์แต่ละตัวเนี่ยเป็นแม่พิมพ์แบบไหน เวลาแกะควรแกะยังไง ยกตัวอย่างแม่พิมพ์กระต่ายนะคะ มันเป็นแม่พิมพ์ประกบเนาะ พี่ตุ๊กก็จะใช้ยางหนังยางรัดไว้ เวลาที่เราจะแกะคือแกะหนังยางออก แล้วก็พยายามหาด้านหลังของเขา แกะด้านหลังก่อนค่ะ แล้วก็หันด้านหน้า แล้วก็แกะ เขาก็จะเสียหายน้อยที่สุดเห็นไหมคะ นี่ครับ น้องช้าง ส่วนตัวไหนที่แกะออกมาแล้วหักนะคะ ไม่ต้องสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้วุ้นใสต่อได้ค่ะ ทำตัวอื่นไปก่อนว้าว แค่แกะแม่พิมพ์ก็สนุกแล้วใช่ไหมคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมด วุ้นสวนสัตว์ก็จะมีส่วนประกอบเยอะนิดนึงนะคะ ส่วนประกอบนี้ก็แล้วแต่ลูกค้า request มาค่ะ สามารถเป็นสื่อการเรียนการสอนได้เลยนะคะเนี่ย ต่อไปเราก็จะมาเตรียมฐานเค้กนะคะ ตัวอย่างอันนี้ก็คือ การขุดเจาะสระน้ำ โจทย์มีอยู่ว่าลูกค้าบอกว่าขอปลา2ตัวแล้วก็เป็ดนะคะ พี่ตุ๊กก็ทำการขุดเจาะ วุ้นที่เราเจาะนะคะ เราก็สามารถเอามาเพิ่มเติมให้มันเป็นระดับของชั้นได้อีกนะคะได้แล้วค่ะปลา โจทย์มีว่าปลาคราฟ2ตัว เรามาต่อด้วยการทำขอบเค้กกันเลยนะคะ อันนี้เป็นสวนสัตว์พี่ตุ๊กก็เลยใช้ขอบเค้กที่มันเป็นรูปเหมือนเปลือกไม้นะคะ ให้ดูแล้วเป็นธรรมชาติ พอเราทำขอบเค้กเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องสนุกละ ก็คือเอาส่วนประกอบทั้งหมดที่อยู่บนหน้าเค้กที่เราเตรียมไว้เนี่ย น้องสัตว์ต่างๆทั้งหลายแหล่เนี่ยเอามาวางบนก้อนเค้ก อันนี้ก็จะใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนได้เลยนะคะ นี่น้ำเห็นไหมคะที่พี่ตุ๊กทำอยู่ คือการใช้วุ้นใสมาแล้วก็คนคนคนใส่สี แล้วรอให้เขาแบบแข็งตัวนิดนึง แล้วก็คนคนมันก็จะได้เป็นผิวน้ำแล้ว มาเลยค่ะ สนุกไหมล่ะคะ นำสัตว์ต่างๆมาวางเรียงกันเลย มีบ้านมีต้นไม้ มีแกะมีน้องหมา ทุกสิ่งทุกอย่างจัดไว้เลยค่ะ เป็นสื่อการเรียนการสอนได้ดีที่สุดเลย เป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจเรื่องวุ้นๆของตุ๊ก และก็ช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับวุ้นทั้งหมด ถามพี่ตุ๊กได้ค่ะ เห็นไหมคะ วุ้นเขาจะวางเองไม่ได้ เราก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟันเสียบได้ค่ะ แล้วก็บอกลูกค้าว่าตรงนี้มีไม้จิ้มฟันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบ บ๊ายบาย